หลังจากที่ All New Isuzu Mu-X ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการพร้อมประกาศราคาไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่แฟนๆอาจต้องรอจนถึงช่วงเดือนพฤศจิกายน เพื่อที่รถนะครับจะพร้อมถึงโชว์รูม เราเอาครับข้อมูลรายละเอียดสเปคของแต่ละรุ่นย่อยครับ ทั้งหมด เจ็ด รุ่นย่อยมาฝากกันครับ เริ่มกันที่ราคาก่อนเลยดีกว่าครับ All New Isuzu Mu-X นะครับ จริงๆก็จะมีรุ่นย่อยหลักๆอยู่ สี่ รุ่นย่อยแหละ แต่มันจะมี สอง ชุดเครื่องยนต์ด้วยกันครับ เริ่มกันที่ตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ครับ Active เกียร์อัตโนมัติขับ สอง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาท Luxury เกียร์แมนนวลขับ สอง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท Luxury เกียร์ออโต้ขับ สอง หนึ่งล้านสามแสนสี่พัน บาท Elegant เกียร์ออโต้ขับ สอง หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท Ultimate เกียร์ออโต้ขับ สอง หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นสี่พัน บาท อีก สอง รุ่นย่อยครับ คือ Ultimate ในรุ่นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร Ultimate เกียร์ออโต้ขับ สอง นะครับ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท และท็อปสุด Ultimate เกียร์ออโต้ขับ สี่ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สรุปนะครับ ตัวขับ สี่ เนี่ยก็จะมีเฉพาะรุ่นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ตัวท็อปเท่านั้นครับ ข้อมูลเครื่องยนต์ของตัวรถนะครับจะมี สอง ตัวเลือกเครื่องยนต์ด้วยกันครับ นั่นคือเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ddi Blue Power นะครับ เครื่องยนต์ สี่ สูบแถวเรียง สิบหก วาล์ว Common Rail Direct Injection พร้อม วี จี เอส Turbo และ Intercooler เครื่องยนต์ลูกนี้ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาที อีกหนึ่งรุ่นเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร ddi Blue Power เครื่องยนต์ สี่ สูบแถวเรียง สิบหก วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ Common Rail Direct Injection พร้อม วี จี เอส Turbo และ Intercooler เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร ลูกนี้ครับ ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาที จะมีตัวเลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ในรุ่นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ส่วนรุ่นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ จะมีแต่เกียร์ออโต้ หก สปีด ระบบการสะเทือนของตัวรถนะครับ จะให้แบบอิสระปีกนก สอง ชั้นคอยสปริง เหล็กกันโคลงพร้อมโช้คอัพแก๊สที่ด้านหน้า ด้านหลังครับจะเป็นระบบการสะเทือนแบบ ไฟว์ Link Suspension พร้อมเหล็กกันโคลงและโช้คอัพแก๊ส ดิสเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลังแบบมีครีบระบายความร้อน ความจุถังน้ำมัน แปดสิบ ลิตร พวงมาลัยพร้อม power ช่วยผ่อนแรงแกนพวงมาลัยสามารถยุบตัวได้ เราไม่มีภาพนะครับของทุกรุ่นย่อยนะครับ เจ็ด รุ่นย่อยมาฝากกัน แต่เราครับจะนำรายละเอียดสเปคของแต่ละรุ่นย่อยครับมาฝากกันในวันนี้ครับ เริ่มต้นกันที่รุ่นแรกเลยครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตร เกียร์อัตโนมัติขับ สอง ในรุ่น Active ครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาทครับ อุปกรณ์มาตรฐานที่ติดมาให้กับตัวรถนะครับ ไฟหน้า Bi-Beam Projector ระบบปรับระดับไฟหน้าสูงต่ำ ระบบไฟหน้า Follow Me Home ไฟท้าย Winglet Signature กระจังหน้าสีดำและสี gun metallic กระจกมองข้างสีดำปรับไฟฟ้า มือเปิดประตูสีเดียวกับตัวรถ บันไดข้างรถสีดำ กันชนท้ายแบบ two-tone สีเดียวกับตัวรถและดำ กันชนท้ายแบบ two-tone มีสปอยเลอร์หลัง เสาอากาศแบบมาตรฐาน ที่ปัดน้ำฝนด้านหน้าแบบปกติครับ พร้อมหน่วงเวลาการทำงานปรับได้ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังก็หน่วงเวลาได้เหมือนกันครับ ล้ออลลอยจะเป็นล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วครับ ยางอะไหล่มีมาให้เป็นยางอะไหล่ขนาด สิบเจ็ด นิ้วเช่นเดียวกัน เรือนไมล์เป็นแบบมาตรฐานครับ พวงมาลัยแบบยูริเทนปรับได้สี่ทิศทาง ชุดตกแต่งแผงประตูสีเทาพร้อมหุ้มผ้าสีดำบริเวณที่พักแขน มือเปิดประตูด้านในเป็นสีโครเมียมครับ กระจกไฟฟ้านะครับ เลื่อนขึ้นลงอัตโนมัติเฉพาะฝั่งคนขับ Central Lock พร้อมระบบล็อกอัตโนมัติเมื่อรถวิ่ง เครื่องเสียงแบบ ทู ดิน ครับ ใส่ ซี ดี ได้ หนึ่ง แผ่น รองรับการเชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ Bluetooth ลำโพงในรุ่นนี้จะมีทั้งหมด หก ตัว ระบบปรับอากาศแบบมาตรฐานกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ ช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ สาม ตำแหน่ง ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสาร เบาะนะครับ จะเป็นเบาะผ้าสีดำครับ เบาะแถว สอง ปรับเอนและพับได้แยกส่วน หกสิบ สี่สิบ พร้อมที่เท้าแขนและที่วางแก้ว เบาะแถว สาม ปรับเอนและพับได้แยกส่วน ห้าสิบ ห้าสิบ มือจับภายในรถ เจ็ด ตำแหน่ง ไฟอ่านหนังสือสำหรับที่นั่งแถว สอง จำนวน สอง ตำแหน่ง ไฟส่องสว่างที่วางสัมภาระท้าย ด้านระบบความปลอดภัยนะครับ จะมีไฟ Daytime Running Light แอล อี ดี ไฟเบรกดวงที่ สาม แบบ แอล อี ดี ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบปลดล็อกรถเมื่อถุงลมนิรภัยทำงาน เข็มขัดนิรภัยเบาะคู่หน้าครับ พร้อมระบบดึงกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติ ระบบเตือนคาดเข็มขัดผู้โดยสารคู่หน้า ลวดไล่ฝ้าที่กระจกหลัง กระจกมองหลังแบบปรับลดแสงสะท้อนได้ ระบบเบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold ระบบ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ระบบลดการกระทำของเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรก ระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัว ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ระบบควบคุมการส่ายของส่วนพ่วงท้าย สัญญาณไฟฉุกเฉินอัตโนมัติขณะเบรกกระทันหัน นี่แค่รุ่นเริ่มต้นนะครับ ก็ถือว่าให้ออปชันมาเยอะมากๆเลยทีเดียวครับ รุ่นถัดไปครับ Luxury นะครับ เกียร์แมนนวลครับ ขับ สอง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท เพิ่มมาอีกราวๆ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะครับ จะได้ไฟตัดหมอกหน้า แอล อี ดี กระจังหน้าสีทังสเตนซิลเวอร์และโครเมียม กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถปรับพับไฟฟ้า กันชนท้ายแบบ two-tone มีราวหลังคาติดตั้งให้ มีการติดตั้งราวหลังคาเพิ่มเติมเข้ามาที่ปัดน้ำฝนด้านหน้าแบบหน่วงเวลา พร้อมที่ฉีดน้ำล้างกระจกแบบ built-in ล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว ยางอะไหล่ขนาด สิบแปด นิ้ว ภายในจะเปลี่ยนมาตรวัดแดชบอร์ดครับ เป็นแบบ Super View หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ ที เอฟ ที ระบบการเปลี่ยนเกียร์แบบ จี เอส ไอ ครับ Genius Sport Shift พวงมาลัยหุ้มหนัง สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ชุดตกแต่งแผงประตูสี Champagne Gold เบาะหุ้มหนังสังเคราะห์สีน้ำตาลบริเวณที่พักแขน มือเปิดประตูด้านในโครเมียม มือจับภายในรถ แปด ตำแหน่ง กระจกไฟฟ้าพร้อมกระจกเลื่อนขึ้นลงอัตโนมัติ และมีระบบป้องกันการหนีบในฝั่งของผู้ขับขี่ กุญแจรีโมทแบบ Integrate พร้อม Immobilizer ระบบเครื่องเสียงมาพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด เจ็ด นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi Mirroring ช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ สอง ตำแหน่ง ช่อง ยู เอส บี Charger สองจุดสี่ แอมป์ที่ด้านหลังคอนโซลกลาง สอง ตำแหน่ง ที่ใส่แว่นพร้อมไฟส่องแผนที่ สอง ตำแหน่ง เบาะนั่งหุ้มหนังสังเคราะห์สีน้ำตาล และในแถวที่ หนึ่ง กับแถวที่ สอง ครับ จะเป็นเบาะนั่งแบบ Cool Max เบาะนั่งแถวที่ หนึ่ง ปรับไฟฟ้าได้ แปด ทิศทางในฝั่งผู้ขับขี่ ที่บังแดดคู่หน้ามีกระจก ไฟเลี้ยวเปลี่ยนเป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่กระจกมองข้าง กล้องมองด้านหลังขณะถอยจอดพร้อมเส้นกะระยะแบบ Dynamic Guideline สัญญาณการขโมย ส่วนรุ่นที่ สาม ครับ รุ่น Luxury เกียร์อัตโนมัติขับสองเนี่ย หนึ่งล้านสามแสนสี่พัน บาท จะเพิ่ม ห้าหมื่น จากรุ่นเกียร์ manual ครับ จะต่างกันแค่เปลี่ยนจากเกียร์ manual เป็นเกียร์อัตโนมัติเท่านั้น รุ่นถัดไปครับ Elegance ครับ Elegance เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เกียร์อัตโนมัติขับสอง หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เพิ่มเงินมาอีก สี่หมื่นห้าพัน จากตัวเกียร์ออโต้ของ Luxury ครับ จะได้ระบบปรับไฟหน้าสูงต่ำอัตโนมัติ คิ้วขอบกระจกโครเมียม ประตูท้ายเปิดปิดไฟฟ้าพร้อมระบบป้องกันการหนีบ เสาอากาศจะเปลี่ยนเป็นเสาอากาศแบบ shark fin antenna กุญแจเปลี่ยนเป็นกุญแจ Isuzu Genius Key พร้อมระบบ Push Start เครื่องเสียงจะเป็นหน้าจอสัมผัส Infotainment ขนาด เก้า นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto ลำโพงจะเป็นลำโพง แปด ตัว ระบบปรับอากาศให้มาแบบ Dual Zone แยกอิสระซ้ายขวา พร้อมช่องต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าเสริมขนาด เอ ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ ที่บังแดดคู่หน้ามีไฟส่องสว่างเพิ่มเข้ามา เพิ่มถุงลมนิรภัยด้านข้าง เพิ่มม่านถุงลมด้านข้าง กระจกมองหลังปรับลดแสงสะท้อนอัตโนมัติ มีระบบ Blind Spot Monitoring เพิ่มเข้ามา ระบบช่วยเตือนขณะถอยจอด เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า สี่ จุด และด้านหลัง สี่ จุด ระบบล็อกรถอัตโนมัติเมื่อกุญแจอยู่ห่างจากตัวรถ เอาจริงๆเนี่ยครับผมแค่รุ่น Elegance ตอนนี้ก็ถือว่าให้ออปชันมาน่าใช้แล้วนะกับราคาล้านสามสี่เก้านะครับ ถัดไปครับกับรุ่น Ultimate ครับหรือรุ่นท็อปสุดครับ เริ่มต้นกันที่ Ultimate เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ขับ สอง หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นสี่พัน บาท เพิ่มเงินอีกแค่ แปดหมื่นห้าพัน จาก Elegance นะครับ จะได้ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ ล้ออัลลอยจะเปลี่ยนเป็นล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วครับ มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันจนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ หรือว่า Adaptive Cruise Control with Stop and Go มีระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยหรือว่า Paddle Shift ติดตั้งมาให้ ชุดตกแต่งแผงประตูสี Champagne Gold พร้อมหุ้มหนังสังเคราะห์สีน้ำตาลบริเวณที่พักแขน มีไฟ Ambient Light ติดตั้งมาให้ในรุ่น Ultimate กุญแจเป็น Remote Engine Start ระบบเครื่องเสียงจะได้หน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้ว ที เอฟ ที Infotainment รองรับ ดี วี ดี Apple CarPlay Android Auto ระบบนำทางที่ใส่แว่นพร้อมไฟส่องแผนที่ สอง ตำแหน่ง และไฟ dome light ที่ด้านหน้า เบาะนั่งแถวหน้าปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางทั้งผู้ขับขี่ และปรับไฟฟ้า สี่ ทิศทางที่ผู้โดยสาร ระบบความปลอดภัยที่เพิ่มเข้ามาถือว่าครบครันมากๆเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นแจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้า เบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบแจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์เมื่อเผลอเหยียบคันเร่งผิดพลาด ระบบตั้งค่าจำกัดความเร็วสูงสุดด้วยตัวเอง ระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ ระบบเบรกอัตโนมัติหลังเกิดอุบัติเหตุ กระโดดมาที่อีก สอง รุ่นสุดท้ายครับ รุ่นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร Ultimate ขับ สอง หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เพิ่ม สี่หมื่นห้าพัน จากรุ่น Ultimate เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ส่วนรุ่นสุดท้ายของเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรครับ Ultimate สามจุดศูนย์ เกียร์อัตโนมัติขับ สี่ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เพิ่มอีก หนึ่งแสน นะครับ จากตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ขับ สอง จะได้อุปกรณ์เหมือนกันทุกประการครับ แต่จะเพิ่มระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ที่มี Live Terrain Mode คำนวณการเกาะถนนด้วยระบบคอมพิวเตอร์และควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์และเบรกอย่างเหมาะสมนั่นเอง นับว่าเป็นเรื่องดีนะครับ ที่ Isuzu ให้ตัวเลือกระดับท็อปมาในรุ่นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ด้วยไม่ได้บังคับว่าต้องเป็นตัวท็อปในเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เท่านั้น ส่วนเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ก็จะต่างกันแค่ขับ สอง กับขับ สี่ นะครับ เลือกตัวเลือกที่คุณชอบกันได้ครับ ราคาแต่ละรุ่นห่างกันไม่มากนะ ผมมองว่าแค่รุ่น Luxury หรือ Elegant เนี่ยก็มีออปชันที่น่าสนใจมากแล้วนะครับผมแต่ถ้าอยากได้ความปลอดภัยสูงสุด แต่ต้องเพิ่มเงินประมาณ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ จาก Elegant มาเป็น Ultimate ในรุ่นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ เพื่อให้ได้ออปชันความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกสูงสุดเลยครับ ไล่เรียงราคากันอีกสักทีแล้วกันนะครับสำหรับ เจ็ด รุ่นของ All New Isuzu Mu X ครับ เริ่มกันที่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ครับ รุ่น Active ขับ สอง ครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาท รุ่น Luxury Gear Manual ขับ สอง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท รุ่น Luxury Gear อัตโนมัติขับ สอง หนึ่งล้านสามแสนสี่พัน บาท รุ่น Elegance เกียร์อัตโนมัติขับ สอง หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ท็อปสุดครับ รุ่น Ultimate เกียร์อัตโนมัติขับ สอง หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นสี่พัน บาท รุ่นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ครับ Ultimate เกียร์อัตโนมัติขับ สอง หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท Ultimate เกียร์อัตโนมัติขับ สี่ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ตัวรถครับจะเริ่มลงโชว์รูมในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ ช่วงนี้ใครที่กำลังอยากได้อยากดูตัวจริงเนี่ย ก็อาจจะต้องรอกันไปก่อนนะครับ อีกราวๆครึ่งเดือนเพื่อได้สัมผัส All New Isuzu Mu X กันอย่างเป็นทางการที่โชว์รูมทั่วประเทศครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ